ทักทายเพื่อนๆ พี่ๆ หน้าช่องนะครับ มา คุยกันหน่อยทุกคน ญาตนะ ชึบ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  นะ รอ รอลงของครับ มา วันเนี้ย ผมเอาสินค้ามาส่งห้างห้างหนึ่ง ก็ รอคิวลงตามคิวแหละครับ เหลืออีกอีก สองสามคันมั้งก็มารอได้ครึ่งชั่วโมงละ ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ผมมา มาพูดคุยกับทุกคนหน้าช่องเฉยๆที่ว่ามาสวัสดี อืม แล้วก็ฝากนะฝากตัว ฝากช่องพ่อลูกอ่อน family ด้วยนะทุกคน ขอหนึ่งซับ หนึ่งไลค์ นะครับ ก็ ช่องละ อะไร ยังยังยังไม่ถึงคิวเรา <laughs> นึกว่าจะเรียกแล้วทุกคน พอขึ้นไลฟ์ปุ๊บ เอ่อมาเรียกลงของนี่มันก็ยังไงนะก็คือ คนเรานะถ้า ให้ให้ทำอาชีพที่ตัวเองชอบทำอาชีพที่ตัวเองถนัด นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าผมจะอันนี้หรอกผมทำอาชีพขับรถบรรทุกเนี่ยขับรถส่งของเนี่ยก็คือว่าผมถนัดอันนี้ชอบอันนี้ ผมก็ทำอันนี้ <laughs> อ่ะเป็นการหาเลี้ยงครอบครัวดำรงชีพ รายได้มันก็ก็อยู่ในเกณฑ์ของมันเหมือนกับเราทำงาน ทั่วไป ทุกอาชีพมีคุณค่าของมันเสมอ ก็อย่างทำโซเชียลทำอะไรอย่างนี้ก็ มันก็มีคุณค่า มีมีแล้วแต่คนถนัดอะครับเอาง่ายๆอะ ผมผมถนัด อย่างนี้ผมทำอยู่เนี่ยอาชีพ ขับรถส่งของขับรถบรรทุกส่งของเนี่ย จะสิบปีแล้วนะทุกคนตั้งแต่ปีห้าแปด ห้าแปดห้าเก้าที่เริ่มเข้าเริ่มจาก ขับรถสี่ล้อกระบะ รถห้องเย็น ส่งตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป แล้วก็ มา สานต่อก็คือ มาขับรถบรรทุกเหมือนเดิมที่ใหญ่กว่าเดิม เป็นหกล้อเล็ก ก็จนถึงทุกวันเนี่ยเขาเรียกว่า อ่า มันจะใหญ่กว่ากระบะ แต่มันเป็นหกล้อที่เขาไปแปลง แปลงเป็นสี่ล้อเพื่อที่จะวิ่ง วิ่งในกรุงเทพได้แบบไม่ติดเวลานะทุกคน อันนี้บางคนเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้รถจัมโบ้รถสี่ล้อเนี่ยมันเป็นหกล้อนะครับ มันเป็นหกล้อเล็ก แต่เขาทำเป็นสี่ล้อจดทะเบียนเป็นสี่ล้อเพื่อที่จะให้วิ่งในกรุงเทพได้สะดวกสบาย กำลังเครื่องเยอะ บรรทุกของได้เยอะ แล้วเพื่อที่เอาง่ายๆเพื่อที่จะไม่ให้ติดเวลานะครับ ประมาณนี้ แต่กำลังเครื่องมันดี ก็มันผมถนัดแบบนี้ผมก็ทำแบบนี้ก็ ก็คือมาเนี่ยมาก็ผมผมห่างจาก ห่างการทำงานแบบเนี้ยแบบมารอลงคิวลงของน่ะแบบที่จุดลงของหน้า จุดลงของห้างอ่ะ ห้างใหญ่ๆอ่ะ ห้างห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเนี่ย นานแล้วนะ กี่ปีแล้วหกเจ็ดปีแล้ว มันมีอาจจะอ่ะผมผมไล่รวมๆนะ ไม่ได้เจาะจงว่ามันจะมีพวกแมคโครโลตัส พวกอะไรต่างๆนะครับ พวกเซเว่นพวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็มากมายหลายประเภท แต่ว่ามันก็นานแล้วผมผมไม่ได้ทำจุดนี้มา วันนี้ วันนี้ก็มีโอกาสก็ถาม <laughs> ก็ถือว่าได้มาเจอบรรยากาศเดิมๆ คือมาต่อคิวลงก็ตามสเต็ปมาก่อนลงก่อนมาถึงที่หลังก็ลงที่หลัง แต่บางทีก็จะมันก็นานบางเพราะว่ามันมันบางทีสิบล้อเขามาถึงก่อนเขาลงก็ลงทั้งตู้อย่างเงี้ยแล้วอย่างผมมาทีหลังมาถึงผมก็อาจรถเล็กก็จริง แต่ก็รันตามคิวก็ไปเรื่อยๆทุกคนก็ถึงอ่าอันนี้ผมก็มามาไลฟ์ไลฟ์ให้สร้างตัวตนของตัวเองหน้าช่องซะหน่อยทำช่องมาก็ปีหนึ่งละ เห็นแต่ลูกๆ <laughs> เห็นแต่ลูกๆลงในช่องนะครับ อันนี้อันนี้คือคุณพ่อ คุณพ่อของเขา คุณพ่อเจ้าของช่องนี่แหละ ช่องพ่อลูกอ่อน family นี่แหละ ไอ้เรื่องของเรื่องที่ตั้งชื่อนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะทุกคน ก็คือเริ่มจากการเรียนรู้ทำช่องอ่ะ ก็คือเราไม่มีประสบการณ์อะไร ไม่มีความรู้อะไรหรอก เห็นเขาทำ แล้วก็ไปดูที่เขาทำช่องสอนช่อง YouTube อ่ะ จะมีครูไนท์ครูยูดูแล YouTube อะไรงั้นนะก็ไปหาดู อ่า พี่เสกสรรปั้น YouTube อะไรก็ดูเขาแนะนำมา ผมก็เอามาลองทำ พอเปิดช่องได้ก็ค่อยๆทำมาทำมาทำมา แล้วก็ ผ่าน ตามสเต็ป พอผ่านมาค่อยๆศึกษาเรียนรู้ ก็คือแนวทางช่อง คือ ถามว่าอยากจะเปลี่ยนช่องเป็นอีกแนวหนึ่งก็ไม่ไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นอะไรอีกอะ ก็เลยเอานี้แหละ ไปเรื่อยๆก็พยายาม ให้ทุกคนท่านผู้ชมที่มาเจอ คลิปหรือเจอช่องนี้ก็ ให้ทุกคนค่อยๆรู้จักไป ก็คือจะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่ใช่สายแบบ สายยูทูบเบอร์อย่างเดียว เรา เราเล่นเล่น มันยังไม่คล่องเท่าไหร่นะทุกคนมันอธิบายไม่ถูก อย่างผมถนัดมากับ ผมถนัดขับรถส่งของผมอาจจะเก่งเก่งทางด้านนี้ แล้วไอ้ด้านโซเชียลเนี่ยก็ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาไป นะครับเพราะว่าโซเชียลทุกวันนี้เขา มันเป็น แพลตฟอร์มที่ ใครๆก็เล่นกัน นะครับมันเป็นแพลตฟอร์มที่สร้าง ทำเม็ดเงินได้เยอะเหมือนกันถ้าใช้เป็นคนที่ใช้เป็นเล่นเป็น ผมก็คนหนึ่งที่อยากจะ อยากจะเป็นคนหนึ่งในนั้น ก็ค่อยๆ สร้างตัวตนขึ้นมาค่อยๆ ให้คนรู้จัก ช่องไม่ได้ว่าต้องการจะเป็นคนดังช่องใหญ่ช่องอะไรหรอกครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปศึกษาไปก็ให้มันเป็น ตามระบบตามอันนี้ไปนะทุกคนเนาะอันนี้เราทำมาได้แค่ปีเดียว มาได้แค่นี้ก็ดีนะทุกคนขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ สนับสนุนช่องเล็กๆที่ให้กำลังใจกด Subscribe กดไลค์ติดตามมาจนตอนเนี้ย ทำมาได้หนึ่งปีกับ กี่เดือนหนึ่งปีนิดๆนี่แหละ ผู้ติดตามก็จะ สามพัน แล้วก็ถือว่าขอบคุณมากๆ กับยอดที่ติดตามยอดการดู คือในความตั้งใจผมมันจะทำเป็นช่องครอบครัวนั่นแหละเหมือนเหมือน เราสร้างตัวตนเหมือนใน ไอ เหมือน Facebook เหมือนแพลตฟอร์ม Facebook แพลตฟอร์มฟ้าเหมือนกัน ก็ค่อยๆสร้างตัวตนไปทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อย ก็ขอบคุณมากๆ อันนี้ก็รอลงของนะทุกคน นี่นะให้ดู เนี่ย คือบรรยากาศเนี่ยเนี่ย ลงของหลังห้าง นะครับ ก็รอรอคิว ไม่มีอะไรก็เลยมานั่งนั่งไลฟ์คุยกับเพื่อนๆ ทักทายกับ เอฟ ซี ทุกคนอ่ะ เขาน่าจะเรียกแล้วล่ะ น่าจะถึงคิวผมแล้วทุกคน สิบล้อเริ่มขยับแล้ว <laughs> อ่ะ ทำในอาชีพที่ตัวเองถนัด ทำในอาชีพที่ตัวเองชอบ หาตัวตนตัวเองให้เจอ ใช้ชีวิตให้สนุก ไม่ต้องไป เร่งไปรีบหรืออะไร มากมายนะทุกคน คนเราอ่ะถนัดอันไหนทำไป เพราะว่าทุกอย่างมันคืองาน นะครับ บวกห้าบวกสิบกำไรนิดกำไรหน่อย ทำอันนี้บ้างอันนู้นบ้าง นะครับ อ่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกัน อ่ะ งั้นแค่นี้วันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์กัน ขอเรียกแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ รอบหน้า ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กันไปนานๆนะครับ สวัสดีครับผม